สวัสดีครับผม นำเหรียญหายาก และมีราคาแพง มาให้ชมครับผม ใครที่ยังไม่รู้ หรือรู้แล้ว ก็ดีครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถ้าเห็นแล้ว คิดว่าอยู่ที่บ้านน่าจะมี ก็ไปดูได้นะครับ ว่าเป็นแบบไหนผมแคงให้ดูนะครับ ตะแคงให้ดูมันมืดนะครับ ไม่โดนแสงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เหรียญที่มีราคาแพง ย่อมมีการปลอมแปลงเสมอนะครับผมใครที่มี อย่าพึ่งนำไปขายในราคาถูกๆนะครับ ควรนำไปเช็คก่อน หรือเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าเจออยู่กับบ้าน หรืออยู่บนหิ้งพระที่ไม่เคยรู้ ไม่เคยดู ไม่เคยสนใจเรื่องพระเครื่องนะครับผม ถ้าพี่น้องเข้ามาดู เผื่อเจอผ่านๆตา เอ๊ะ ของกูมีหรือเปล่า น่าจะมีหรือเปล่า ไปดูได้นะครับ อย่าเพิ่งนำไปขายนะครับ เหรียญรุ่นนี้ราคาหลักแสนถึงหลักล้านนะครับ ถ้าสภาพสวยๆ ถ้าแท้นะครับ ถ้าสภาพไม่สวยก็ลดหย่อนตามสภาพ ตามราคา ตามความเหมาะสมนะครับ อยู่ที่ผู้ซื้อผู้ขายนะครับ จะตกลงกันนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ ใครที่เจอผ่านผ่านตาหรือคิดว่าอยู่ที่บ้านมี ก็ไปดูได้นะครับ เหรียญหลักล้านนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดอาจจะเปลี่ยนชีวิตของท่านได้ ค่านมลูกได้ ค่าเทอมได้ครับ ค่านู่นนี่นั่นได้นะครับ ไปแลกเป็นเงินสดได้ เหรียญหลวงปู่ไข่ คลิปคลิปนี้ก็นำความรู้เรื่องหลวงปู่ไข่มาฝากนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เหรียญที่มีราคาแพงย่อมมีการปลอมแปลงเสมอ คลิปต่อไปถ้ามีเหรียญหายากจะนำมาเสนอ และบอกกล่าวให้ฟังนะครับผม คลิปคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ